อ๋อ แล้วมีลดราคาเฮเลนด้วย เดี๋ยวพี่ลองลดดูไหมลดราคา skin เฮเลนเข้า skin นี้ก็ค่อนข้างสวยเนาะ มันคล้ายๆ skin ประมาณ limited อะน้องๆ มันลด ราคาจากราคาเต็มก่อนยอมรับก่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า อันนี้อยากเล่นจริงๆ เพราะว่าราคาเต็มอยู่ที่ เก้าร้อยสิบ แล้วก็ มันจะลดได้สามครั้งเนาะ เอาอธิบายแบบเร็วๆแล้วกัน เราจะเสียค่าลดครั้งแรกหนึ่งคูปองนะ ไม่ต้องอ่านก็ได้มั้ง นี่ไงกติกา ลดได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้า เนาะ ไม่พูดดีกว่าว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่อะไรยังไงเนาะ ห้าสิบเก้า โอ้โห ถ้ามัน ถ้ามัน ถ้าดวงดีจริงๆ ถ้าเหลือสัก เจ็ดสิบ แปดสิบ ถ้ามันไม่ไม่แพงมากก็น่าจะจัดอยู่นะ ถ้าไม่เกินไม่เกิน เอาที่มันอยู่ใน rate ที่ไม่แพงมากถ้ามันเกิน ถ้ามันเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่จะจะจะจัดแล้วกัน แต่พี่ไม่ได้เล่นเฮเลนนะ